ไข่มดแดงบัดเนี่ย เอาหาเมนูกินมื้อแลงไข่มดแดงกันบัดเนี่ย คือว่าม่านนี่บอกเฮ้ย
มีหลายขนาดนี้
เออ ฮะ ไข่มดแดงเลยแต่มดแดง เอาอีกห่างได้หามึงดู
เอาใส่น้ำบ่เอาน้ำใส่
เอามันยังบ่อนั้นน่ะนี่มันยังไม่มีไข่ด้วยนะ โก้มันมีจังหาง
ไข่ลาย
ไหนเบิ่งไข่โอ้ยมีมีนี่เบิ่งดู
ไข่ลายอยู่
เอ๊ะ ไหนเอาลงนะลงไข่เนี่ย โอ้ฝีมืออยู่ตัวนี่โอ้โห บ่แม่นไข่มดแดงตาบอดบ่แม่นมดแดงตาบอดบ่เบิ่งก่อน โอ้ เอามันคือโอ้นี่ดิ โอ้มีตัวเนี่ย โอ้ อือ โอ้โอ้หมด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 อืม โกโกโก เอา
น้ำเบิดเดียว
บ่เอาเนี่ย ทางไหนอีกโก ฮะ มีอ่ะ ไหนเท้าหางไหน ไหนไหนหางไหน ง่ายเหรอ
อันนี้
โอ้ได้ได้ได้หางนี้ก็ได้ โอ้หางใหญ่เลยนี่ โอ้หางใหญ่อยู่ เออ เอาหางนี้บ่สู้หางนี้อ่ะ
มันมีเหรอ
เอานี่เด้ โอ้มันมีรังขาวๆมันที่มีเยื่ออยู่นะโก้เนี่ย เอาแม่มามาจัดไป เนาะเอาจัดโก้หางนี้
เป้าเลยก็บอกไปหา
อ่า <laughs> คือขนาดได้เลยนี่เอา จัดการเลย ม่านอยู่บ่ เออนี่ดิโอ้ยไข่ไข่ไข่มีโก้ไข่มี เนี่ยนะ
นี่บ่แม่นนี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วหางนี่ก็ไข่อ่ะโก้ เออของแท้ของแท้โอ้ยได้ไข่ว่ะโอ้โลลงขนาดว่ะ โอ้ยไข่เต็มเลยเนี่ยกูเหรอ อ๋อ ไข่เต็มเลย
เออไข่ได้ฮะ
มีเดี๋ยวไข่เนี่ย
ทราบบ่
โอ้เนี่ยมันโยดลงเลย เออ เบียร์อันนี้เด้อคาราบาวแซบแซบคาราบาว กินกินกินไปคล้ายๆอัน อันเนี่ยเขาเรียกว่าคล้ายๆแบนน่ะ เออตัวนั้นแหละมาดู ว่าอีบ่าวกินเมื่อวานนี่ใครได้การได้ บอกเอามาจากสามขวดเพราะว่ามันกินหอมดิ โอ้หมดกัดหมดกัดสุดเจ้ามายังเลย เจ้ามาหมดกัดยังเนี่ย เอาลงมาก็ เออ เอาเออกี่บ่าวเฮ้ยตัวนี้ได้ป่ะโอ้ยได้อยู่นี่มาอันอยู่นี่นี่ดีดีดี
เอามันใต้ออกคุณว่าก็
โอ้โหโอ้โหไป
ถ้ากล้วยป่าต้อง
พูด เฮ้ยมะม่วงก็หลายขนาดนะมะม่วงหลายขนาดนะ ยังปีนี้ไม่ค่อยดกปานไหนเนาะแต่ว่าหลายเนาะ โอ้ย อ๋อผู้จัดการใหญ่ใหญ่แถวอ่ะตัวตายเบิ่งด้วย มันที่คือยอล้านสายเจ้า อ๋อมือนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหล้ว อ้าว อ้าฝีมือเสื้อโก้เด้อเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อโก้เนี่ย โอ้ยก้อยไข่มดแดงละมือเนี่ยโอเค